โอมชานติ วันนี้วันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งอแวกบับดาดาได้พูดในวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 1995 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ ยุคบรรจบพบกันเป็นยุคของเทศกาล การเฉลิมฉลองกับเทศกาลก็หมายถึงการคงความจริงจังและกระตือรือร้นอันไม่เสื่อมสลาย วันนี้ พ่อชีวาตรีมูติ ตรีเทพรัชชาก็คือผู้สร้างของสามเทพ ได้มาที่จะเฉลิมฉลอง ไดมอนด์จูบิลี และวันเกิดเพชรอยู่กับ เพชรทางจิตวิญญาณของท่าน วันเกิดเฉพาะพิเศษนี้เรียกว่าเป็นวันเกิดเพชร เพราะพ่อนั้นได้อวตารลงมาเพื่อที่จะทำให้ดวงญาณผู้ที่เป็นเหมือนกับเปลือกหอยมาเป็นเพชรที่มีค่า นี่คือวันเกิดที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ตลอดทั่วทั้งวงจร และมันก็เป็น วันเกิด ที่เฉพาะพิเศษและน่ารักที่สุดในทั้งโลก เมื่อไรก็ตามที่ผู้คนเฉลิมฉลองวันเกิด มันเป็นของดวงญาณของมนุษย์ แต่วันเกิดของชีวานี้นั้นไม่ใช่ของมนุษย์ มันเป็นวันเกิดของจุดที่ไร้ตัวตน เมื่อลูกพูดว่าชิปชยันตี รูปแบบของจุดแสงก็จะมาอยู่เบื้องหน้าลูก ตลอดทั่วทั้งวงจรลูกไม่เคยเฉลิมฉลองวันเกิดของ ดวงญาณสูงสุดที่ปราศจากร่าง นี่คือวันเกิด เฉพาะพิเศษของตรีมูติพ่อชีวา ผู้ที่ปราศจากร่างเท่านั้น และนี่ก็คือชิปชยันตีเดียว ที่เป็นวันเกิดของลูกๆและพ่อในเวลาเดียวกัน วันนี้ลูกได้มาเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อ หรือว่าลูกนั้นได้มาเฉลิมฉลองวันเกิด ของดวงญาณบรามินเช่นเดียวกัน ลูกนั้นบอกทุกๆคนว่าชิปชยันตีหมายถึงตรีมูติชยันตี และเป็นบรามินชยันตี พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นอิสระจากจาเมล่าก็คือความโกลาหลวุ่นวายและมีประสบการณ์กับรางวัลของความสมบูรณ์และก็สมบูรณ์พร้อม ขอให้ลูกเป็นอิสระจากจาเมล่าความโกลาหลวุ่นวายทั้งหลายและมีประสบการณ์กับรางวัลของความสมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อม ในยุคบรรจบพบกันมหาสมุทรจะไม่แยกจากลูกแม่น้ำคงคาและลูกแม่น้ำคงคานั้นก็จะไม่แยกห่างจากมหาสมุทร นี่เป็นเวลาสำหรับเมล่าการพบปะกันของแม่น้ำและมหาสมุทรที่จะล้อม ไปในกันและกัน ผู้ที่อยู่ในเมล่านี้นั้นจะมาเป็นอิสระจากจาเมล่าคือความโกลาหลวุ่นวายทั้งหลาย อย่างไรก็ตามผู้ที่มาเป็นผู้ที่ทัดเทียมเท่านั้นสามารถมีประสบการณ์กับเมล่านี้ได้ การมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมก็หมายถึงการมาเป็นผู้ที่ล้อม ผู้ที่ล้อมอยู่ในความรักตลอดเวลาก็จะมีประสบการณ์กับรางวัลของความสมบูรณ์พร้อมและความสมบูรณ์ได้ ดวงญาณเช่นนั้นจะไม่มีความปรารถนาใดๆ กับรางวัลบางอย่างชั่วคราว คติพจน์ในวันนี้ให้อยู่ในการเป็นเพื่อนที่สูงส่งของพ่อผู้เดียวตลอดเวลาแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และสูงสุด ให้อยู่ในการเป็นเพื่อนที่สูงส่งของพ่อผู้เดียวตลอดเวลาแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์และสูงสุดที่สุดอัจฉาโอมชานติ